ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คืออยากซื้อรถหนึ่งคัน อยากที่จะประหยัดเงิน ไม่อยากมีค่าใช้จ่ายในการซื้อรถเยอะ ฉะนั้นรถมือสองก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สนใจว่าเออมันราคาย่อมเยาลงนะครับ มันจะช่วยเราประหยัดเงินได้ แต่เวลาที่เราจะซื้อรถมือสอง เราก็เกิดความกังวลใจมากมายเลย ว่าซื้อแล้วจะไปเจอรถไม่ดีหรือเปล่า จะไปเจอรถชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อหรือเปล่า หรือซื้อแล้วเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลมาดีไหม สภาพมันจะพร้อมใช้หรือมันจะพร้อมซ่อมเอามาใช้ไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นเสียก็ต้องซ่อมก็ต้องจ่ายบานปลายอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออ ราคามันถูกแต่มันถูกจริงหรือถูกหลอก มันมีความกังวลใจเยอะแยะไปหมดเลย ยังไม่รวมถึงเล่มทะเบียนของแท้เปล่า กรรมสิทธิ์โอนได้หรือเปล่า โดยเฉพาะซื้อรถเงินสดไม่มีอะไรเป็นตัวการันตีให้เราได้เลยนะครับ นอกจากเราต้องมีความรู้ความสามารถในการอ่านเล่มทะเบียนในการตรวจสอบเลขเครื่องเลขถัง สภาพเครื่องยนต์กลไกโครงสร้างบอดี้ทดสอบขับขี่ แล้วก็ตรวจสอบประวัติรถ แต่ถ้าซื้อไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์เนี่ยเขายังดี เขายังมีการช่วยเราตรวจสอบ อย่างเวลาถ้ารถถ้าจะกู้ไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้ารถจะกู้ไฟแนนซ์แล้วเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ลงมาตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง แผ่นเพลทไม่มี อ่า แผ่นเพลทผู้ผลิตจากโรงงานไม่มี หรือรถมีอาการชนหนักมา หรือรถมีอาการผิดปกติต่างๆนานา ไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้เขาไม่รับจัดนะครับ ถามว่าไฟแนนซ์ปล่อยกู้นะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไฟแนนซ์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ แต่ไฟแนนซ์เขาก็จะให้บริษัทที่ทำการ contact กัน หรือเชื่อใจกันว่าสามารถตรวจสอบรถได้อย่างเป็นกลางนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่ใช่ว่าไปจ้างใครมาแล้วก็มาซูเอียมายัดเงินใต้โต๊ะกัน แล้วก็มาบอกว่ารถดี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 แบบนี้ไม่ใช่นะ ก็คือจ้างคนกลางที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ อย่างในคลิปนี้ที่ผมกำลังเล่าให้ทุกคนฟังและให้ทุกคนดูอยู่เนี่ย ก็เป็นการตรวจมาตรฐานของบริษัทชิคชิคหรือชิเชอร์เนี่ยเขาเป็นบริษัทตรวจมาตรฐานรถมือสองนะครับ ซึ่งเอามาตรฐานตัวเนี้ยมาจากเยอรมันนะครับ ก็จะตรวจสอบทั้งเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตรวจสอบเรื่องของเล่มทะเบียนกรรมสิทธิ์การโอน ตรวจสอบเรื่องของระบบเครื่องยนต์กลไกนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดทั้ง คันนะครับ เพื่อออกเป็นเกรดในการการันตีให้ว่ารถคันนั้นอ่ะมันเกรดแบบว่าดีแค่ไหนนะครับ สูงสุดก็คือ ห้า ดาวนะครับ อย่างที่โชว์ในคลิปเนี่ยรถทุกคันก่อนที่เราจะขายเราก็จะตรวจกับชิคเนี่ยเพื่อเป็นการการันตีให้ลูกค้าครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเข้าไปถามคนขาย คนขายทุกคนตอบว่าดีหมด ก็เลือกไม่ถูกไม่รู้ว่าอันไหนคือดีอันไหนคือไม่ดีแล้วมันได้กี่ดาวแล้วมาตรฐานมันระดับไหน วันนี้ครับมีมาตรฐานการันตีระดับโลกมาให้แล้วนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองดูครับเป็นหนึ่งในทางที่เราจะตรวจสอบรถที่เราจะซื้อได้นะครับ